พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศชาติจึงมีพระราชประสงค์ที่จะขยายโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนในชนบท ด้วยการจัดการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมถ่ายทอดสดการเรียนการสอนวิชาต่างๆจากโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ปรับปรุงพัฒนาจนเป็นโรงเรียนตัวอย่างไปยังโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในชนบทห่างไกลที่ขาดแคลนครูกว่า สามพัน แห่งทั่วประเทศ รวมถึงเผยแพร่ความรู้ไปสู่ประชาชนที่ใฝ่ใจในการเรียนรู้แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์และยังเผยแพร่ไปยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วย การศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมจึงเป็นรูปแบบการศึกษาที่มุ่งสนองพระบรมราโชบายที่ว่าให้อบรมบ่มนิสัยนักเรียนให้เป็นคนดีมีเมตตากรุณาให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนจนสุดความสามารถเมื่อเรียนจบถึงระดับใดแล้วสามารถนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนได้การศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทเป็นทุนประเดิมตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมขึ้นและพระราชทานคำแนะนำที่เป็นประโยชน์อีกมากมายเช่นเรื่องการจัดแสงสว่างในห้องเรียนเครื่องบันทึกการเรียนการสอนในวิชาที่ยากโดยเฉพาะเรื่องตารางการเรียนการสอนให้มูลนิธิจัดพิมพ์ให้พร้อมและส่งไปยังโรงเรียนปลายทางก่อนเปิดเทอมเพื่อจะได้จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนไว้ล่วงหน้า ขณะเดียวกันทรงติดตามรายการและพระราชทานคำแนะนำโดยตลอดทั้งการปรับปรุงเนื้อหาด้านวิชาการและครูผู้สอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำรายการสารคดีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาขึ้นพระราชทานชื่อรายการว่าศึกษาทัศน์หรือ Quest for Knowledge เนื้อหาของรายการนี้มีทั้งโครงการตามพระราชดำริงานด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมขนบธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นและเทคโนโลยีด้านต่างๆโดยให้นักเรียนจากโรงเรียนวังไกลกังวลเดินทางไปทัศนศึกษาและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากสถานที่จริงได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงซึ่งจะทำให้นักเรียนมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้น มีพระราชดำรัสแก่เจ้าหน้าที่ที่ผลิตรายการว่าเราต้องให้เด็กรู้จักใช้มือทำ นอกจากนั้นยังมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลตามเสด็จพระราชดำเนินไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าและโครงการฝนหลวงทรงสอนและทรงอธิบายเรื่องราวต่างๆของโครงการพระราชทานแก่นักเรียนด้วยพระองค์เอง คุณค่ามหาศาลของการศึกษาเรียนรู้นี้เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาดังพระบรมราโชบายที่ว่าการศึกษาตลอดชีวิตจะเป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวและประเทศชาติสืบไป